การจับกุมคนที่ลักลอบค้างาช้าง โดยเฉพาะงาช้างที่มาจากต่างประเทศนะเมื่อวานนี้ตำรวจสามารถจับกุมขบวนการลักลอบค้างาช้างแอฟริกาได้ค่ะ ซึ่งเป็นของกลางมีของกลางเป็นงาช้างถึง ห้าสิบเอ็ด ท่อนด้วยกัน มูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท โดยเขาเตรียมมีการขยายผลจับกุม แล้วก็ขยายผลมาจากก่อนหน้านี้ด้วยที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเอง ซึ่งงาช้างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะเป็นงาช้างแอฟริกาค่ะจำนวน ห้าสิบเอ็ด ท่อน น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม มูลค่ารวมแล้วประมาณ ห้าล้านแปดแสนบาท เป็นของกลางนะคะที่พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำมาแถลงข่าวค่ะหลังจากที่จับกุมผู้ต้องหาลักลอบค้างาช้างข้ามชาติจากประเทศแอฟริกา ซึ่งเป็นการขยายผลจับกุมผู้ต้องหาในจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา โดยจากการตรวจสอบนะพบว่าเส้นทางการเงินมีการโอนไปให้นายทุนชาวมาเลเซีย จนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เพิ่มเติมคือนายสิริชัยศรีดานนท์และนายบุญชิงเต่าเป็นชาวมาเลเซียค่ะที่ติดต่อซื้องาช้างจากแอฟริกาเข้ามายังประเทศไทยผ่านทางภาคใต้ ก่อนมารวบรวมในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็มาถูกจับกุมได้ที่สนามบินดอนเมือง การจับกุมครั้งนี้นะคะ ประเทศไทยก็จะรายงานต่อไซเตรสด้วยในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาลักลอบค้างาช้างที่ผิดกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีแนวคิดค่ะในการนำช้างบ้านขึ้นทะเบียน เพื่อให้ง่ายต่อการติดตามตรวจสอบ ซึ่งในปัจจุบันมีผู้นำงาช้างบ้านเนี่ยนะคะมาขึ้นทะเบียนแล้ว สามพันห้าร้อย รายด้วยกัน มีน้ำหนักถึง สี่สิบ ตันค่ะ